เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่หนึ่งร้อยเจ็ด งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ข้านอนบนพื้น แบบนี้พวกเราก็ไม่ต้องเบียดกันแล้ว ไม่ไม่ พี่สาว ทุกคืนเสี่ยวหานจะต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ในห้องมืดเกินไป หากท่านนอนบนพื้นแล้วเสี่ยวหานไม่ทันระวังไปเหยียบท่านเข้าจะทำอย่างไร ท่านรีบไปนอนกับพี่ชายอีกห้องเถอะ เสี่ยวหานโบกมือไปมา ลุกขึ้นมาจากบนเตียงทันที ค้นหาเครื่องนอนหนึ่งชุดจากหีบ แล้วยัดใส่มือมู่อิงซี ผลักนางออกไปนอกห้องทันที เมื่อหันหลังกลับก็เห็นประตูไม้ไผ่ปิดตัวลงพร้อมกับลงกลอน มู่อิงซีมองดูประตูห้องที่ปิดแน่นสนิท ยกมือขึ้นลูบหน้าผากอย่างจนปัญญา เธอคงจะนอนอยู่นอกบ้านตลอดทั้งคืนไม่ได้ มู่อิงซียืนหอบเครื่องนอนอยู่ที่เดิม คิดไตร่ตรองอยู่นาน ในที่สุดก็ถอนหายใจเฮือกหนึ่ง แล้วเดินไปห้องที่อยู่ด้านข้าง เคาะประตูห้องเบาๆถามอย่างหยั่งเชิง โม่จิงอี้ ท่านหลับหรือยัง เข้ามา โม่จิงอี้นอนเอามือข้างเดียวรองที่ท้ายทอย เรื่องเมื่อตอนกลางวันทำให้เขานอนไม่หลับ จู่ๆได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น อีกทั้งยังได้ยินน้ำเสียงนางที่ฟังดูลังเล ชั่วขณะนั้นเขาเกิดความสงสัยถึงจุดประสงค์ของนางที่มาหาเขาในเวลาดึกดื่นขนาดนี้ รอสักพัก ในที่สุดนางก็ผลักประตูให้เปิดออกแล้วเดินเข้ามา โม่จิงอี้มองเห็นเครื่องนอนในอ้อมกอดนาง คิ้วก็ขมวดเล็กน้อย รอให้นางเอ่ยปากด้วยความใจเย็น คือว่าเสี่ยวหานบอกว่าห้องด้านข้างเบียดมากเกินไป จึงไล่ข้าออกมา ขณะที่มู่อิงซีกำลังพูดประโยคนี้ ใบหน้าเกือบครึ่งก็มุดอยู่ที่เครื่องนอน โผล่ออกมาเพียงดวงตากลมโต ส่วนเท้าเขี่ยฝุ่นอยู่บนพื้น เมื่อตอนกลางวันเธอเพิ่งแสดงสีหน้าไม่พอใจใส่เขา โม่จิงอี้จะไม่แค้นเคืองหรือ โอ้ รออยู่ครู่ใหญ่ สิ่งที่เธอได้รับกลับมามีเพียงคำว่าโอ้ จากเขาเพียงคำเดียว เธอหมุนตัวกลับด้วยความโกรธ ตั้งใจจะไปปูที่นอนบริเวณลานบ้าน นี่เจ้าตั้งใจจะไปนอนข้างนอกหรือ ท่านผู้เฒ่าหมีบอกเมื่อตอนกลางวัน คืนนี้มีความเป็นไปได้อย่างมากที่ฝนจะตก มานี่ โมจิงอี้เห็นนางหมุนตัวจะเดินกลับออกไปจึงถอนหายใจ ทำได้เพียงประนีประนอม ฝีเท้ามู่อิงซีพลันหยุดชะงักลง หันกลับมองอย่างเชื่องช้า กวาดตาทั้งสองมองดูพื้นที่รอบๆ แล้วเลือกตำแหน่งที่ค่อนข้างกว้างและโล่ง จัดการเก็บกวาดอย่างง่ายๆ จากนั้นจึงหอบเอาเครื่องนอนของตนปูลงไปบนพื้น โมจิงอี้คาดเดาได้ถึงจุดประสงค์ของนาง ตั้งแต่เห็นนางจัดการเก็บกวาดมุมห้อง ชั่วขณะนั้นสีหน้าก็ดูอึมครึม เอ่ยด้วยเสียงเย็นชาและใบหน้าที่บูดบึ้ง เจ้าจะนอนบนพื้น ไม่นอนบนพื้นแล้วจะไปนอนที่ใด มู่อิงซีปูเครื่องนอนพลางถามกลับอย่างไม่เข้าใจ เตียงกว้างขวางขนาดนี้ เจ้ากลัวข้าจะกินเจ้าเข้าไปหรือไงกัน โมจิงอี้โมโหจนยิ้มเยือกเย็น ตอนนี้เขายิ่งสงสัยในความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาของเขาและนาง ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ นางปกป้องตัวเอง ราวกับป้องกันตนเองจากโจร ใต้หล้านี้ไหนเลยจะมีสามีภรรยาที่นอนห้องเดียวกัน แต่ยังต้องนอนแยกบนเตียงกับบนพื้น เธอนั่งลงบนพื้น มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย โต้แย้งกลับไป ตอนนี้ท่านอยู่ในสภาพเช่นนี้ แม้ท่านมีความคิดอย่างนั้น แต่จะทำไหวหรือ ทั่วทั้งร่างท่านมีแต่แผล ข้ากังวลใจว่าเวลานอนจะไม่ทันระวัง พลาดพลั้งไปแตะถูกแผลของท่านเข้า คนที่ดูแลท่านคือข้า ท้ายที่สุดผู้ที่เหนื่อยก็เป็นตัวข้าเอง ยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังรังเกียจที่ข้าหน้าตาขี้ริ้วขี้เร เกรงว่าหากข้านอนบนเตียง แล้วจะทำให้ท่านนอนไม่หลับเอาได้ เอาเถอะ ตามที่เจ้าต้องการ ใจที่หวังดีถูกมองเป็นจิตคิดอกุศล ม่อจิงอี้ดึงผ้าห่มผืนบางขึ้นคลุมตัว มองนางด้วยสายตาที่ปรงตก มู่อิงซีเอนกายลงพักผ่อน ภายในห้องยังคงมีแสงไฟเล็กน้อยจากเปลวเทียน เธอมองไปบนหลังคาบ้าน ภายในหัวคิดทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองและโม่จิงอี้ การอยู่ร่วมกันของเธอกับเขาที่ผ่านมา คือมักจะโต้เถียงกันตลอด ไม่ง่ายเลยกว่าที่จะต่างฝ่ายต่างยอมรับใจตนเอง แต่ตอนนี้เขาลืมเธอแล้ว เพียงคืนเดียว ความสัมพันธ์ของเธอและเขาก็กลับมาเป็นเหมือนก่อนหน้า บุพเพสันนิวาสของมนุษย์ช่างแปลกประหลาดเสียจริง ท้องฟ้ามืดสนิท ขณะที่เธอกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นั้น จู่ๆด้านนอกก็เกิดเสียงฟ้าร้อง กระท่อมนี้ถูกสร้างอย่างหยาบๆจึงมีรูโหว่อยู่ไม่น้อย เพียงเกิดฟ้าแลบ ทั่วทั้งห้องที่มืดสลัวก็สว่างขึ้น ราวกับเป็นเวลาตอนกลางวัน ไม่นานก็กลับไปเป็นมืดดังเดิม เสียงฟ้าร้องดังขึ้น ตามมาด้วยสายฝนโหมกระหน่ำ ตอนหยาดฝนตกกระทบลงมาบนหลังคา มู่อิงซีผุดลุกขึ้นด้วยความตกใจ รีบร้อนหอบเครื่องนอนเพื่อย้ายที่ นี่ฝนตกจริงหรือ เสี่ยวหานช่างเลือกเวลาในการไล่เธอได้ดีจริงๆ เจ้ากลัวฟ้าร้องหรือ โมจิงอี้ได้ยินเสียงร้องตกใจกลัวของนาง จึงลืมตาขึ้นถามออกไปด้วยความสงสัย หลังคารั่วต่างหาก เธอขบเคี้ยวเคี้ยวฟันตอบ นับถือความสามารถในการคัดสรรของตนเองขึ้นมาอย่างสุดใจ เลือกที่ใดไม่เลือก กลับเลือกเอาที่ที่หลังคารั่วน้ำฝนหยดเช่นนี้ แต่ฝนตกหนักมาก แม้เธอจะขยับไปที่ที่หลังคาไม่รั่ว แต่หยาดฝนที่หยดลงมาก็ยังไหลมาตามพื้น เป็นสิ่งยืนยันว่าความจริงคือในกระท่อมนี้ไม่มีที่ให้เธอสามารถปูเครื่องนอนบนพื้นได้ โม่จิงอี้มองดูนางที่ยืนเลิกลัก ไม่รู้ว่าควรทำเช่นไร แล้วก็ถอนหายใจตบไปยังที่ว่างข้างกายตน เอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ ยังไม่รีบขึ้นมาอีก เจ้าคิดจะยืนหอบเครื่องนอนอยู่ทั้งคืนหรือ เธอมองสำรวจไปรอบๆ ไม่มีที่ให้เธอปูที่นอนได้จริงนั่นแหละ หลังขบเคี้ยวเคี้ยวฟันสักพักก็จำต้องตัดใจ ยอมหอบเครื่องนอนเคลื่อนตัวไปบนเตียง เธอเอนกายนอนลงข้างเขาด้วยความระมัดระวัง พยายามเบียดแนบชิดผนังให้มากที่สุด พยายามไม่แตะถูกตัวเขา การทำเช่นนี้ทำให้เธอนอนหลับด้วยตัวที่แข็งทื่อ โมจิงอี้หรี่ตามองไปทางนาง สังเกตเห็นว่าระหว่างพวกเขามีช่องว่างค่อนข้างมาก ไหนจะท่าทางที่ดูระมัดระวังตัวมากเกินไปนั่นอีก จึงถามด้วยเสียงเย็นชา บนตัวข้ามีเข็มหรือ เจ้าถึงจำเป็นต้องป้องกันขนาดนี้ ถูกคำพูดเขายั่วยุเช่นนี้ เธอจึงยื่นมือออกไปหยิกเข้าที่เอวเขา หากข้าเผลอเตะขาท่านตอนที่หลับไปแล้วล่ะ ท่านกลัวหรือไม่ เตะไปที่แผลบนขาของท่าน ทำข้าเจ็บ อย่างไรเสียเจ้าก็ต้องรับผิดชอบ เป็นผู้รักษาให้อยู่ดี เหตุใดข้าต้องทุ่มเทให้ผู้ที่ไม่ควรทุ่มเทด้วย เธอกรอกตาใส่ ดึงผ้าเช็ดตัวมาขวางไว้ระหว่างพวกเขาสองคน เอ่ยเตือน แบ่งเขต ห้ามล้ำเขตแดน โม่จิงอี้เหลือบมองนาง ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขาอุตส่าห์แบ่งปันพื้นที่บนเตียงให้ แต่นางกลับแบ่งแยกเขตแดนกับเขา ฝนตกในป่าเขา ท้องฟ้ามืดครึ้ม ทำให้อากาศหนาวเย็นเพิ่มขึ้นอยู่หลายส่วน รุ่งเช้ามู่อิงซีค่อยๆตื่นขึ้นจากความฝัน ได้กลิ่นยาสมุนไพรลอยมาเตะจมูก ในช่วงเวลานั้นที่ลืมตาขึ้น หน้าอกเปลือยเปล่าแข็งแกร่งซึ่งโผล่พ้นผ้าห่มออกมา และอยู่ห่างจากเธอไม่มาก ทำให้เธอตกใจยกใหญ่ กำลังจะผลักออก ก็ได้ยินเสียงฮึดฮัดด้วยความไม่พอใจ ทำให้เธอไม่กล้าขยับตัวชั่วคราว สายตาเธอเหลือบมองลงไปด้านล่าง สังเกตเห็นมือเขาพาดอยู่ที่เอว จึงเบ้ปากกล่าว โม่จิงอี้ ท่านเอามือออกก่อน หลังเขาเก็บมือกลับมาแล้ว ก็ได้ยินเสียงบ่นของนางอีกครั้ง เมื่อคืนมิใช่ว่าข้าเตือนแล้วหรือ ว่าไม่อนุญาตให้ท่านข้ามเขตแดน ฮะ โม่จิงอี้หัวเราะเยาะ เจ้าลุกขึ้นมาดูได้ ว่าเป็นเจ้าที่ข้ามเขตหรือข้าข้ามเขต เมื่อคืนข้ายังไม่ทันหลับ ยามดึกเจ้าก็โผล่เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดข้า หลังเข้ามาซุกข้าแล้วก็ไม่ยอมถอยออกไป มิหนำซ้ำยังแตะถูกแผลข้าอีก หากข้าไม่กอดเจ้าไว้ คาดว่าคงถูกเจ้าเบียดจนตกเตียงไปแล้ว มู่อิงซีเงียบสนิท เธอลุกขึ้นนั่งอย่างกระอักกระอ่วน พบว่าเป็นจริงดังที่เขาพูด เป็นเธอเองที่ข้ามเขตไป ใบหน้าร้อนเผาขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงโต้แย้งอย่างปากแข็ง เมื่อคืนข้าเตือนท่านแล้ว เป็นตัวท่านเองที่ไม่สนใจ ข้าเองก็ไม่คิดว่าท่านอนของเจ้าจะแย่ขนาดนี้ เขาใช้มือข้างเดียวหนุนศีรษะแทนหมอน เอ่ยหยอกนางด้วยท่าทางนิ่งสงบ ใครบอกกันว่าท่านอนของเธอแย่ เป็นเพราะเมื่อวานฝนตกหนัก อุณหภูมิลดลงเฉียบพลัน ผ้าห่มบางผืนเดียวไม่อบอุ่นพอ เธอจึงเข้าไปใกล้ที่อบอุ่นโดยสัญชาตญาณ ข้าดูแลท่านมานานขนาดนี้ อุทิศตนเป็นเตาผิงให้สักหน่อยจะเป็นไรไป เธอเบ้ปากเมื่อพูดจบ ลุกขึ้นยืน ก้าวข้ามตัวเขาเตรียมลงจากเตียง น้ำที่เปียกแฉะภายในห้องแห้งไปหมดแล้ว แต่บนพื้นยังคงเปรอะเปื้อน เธอค่อยๆเหยียบพื้นโคลน เดินออกไปข้างนอกอย่างยากลำบาก ท้องฟ้าสว่างแล้ว นี่เป็นวันที่เธอตื่นสายมากที่สุดในตลอดหลายวัน ท่านผู้เฒ่าและเสี่ยวหานต้มยาต้มโจ๊กเสร็จเรียบร้อย พอเห็นเธอเดินออกมาจากกระท่อม เสี่ยวหานก็รีบวิ่งมาหา ดึงมือเธอไว้พลางขมวดคิ้วถาม พี่สาว เมื่อคืนนอนหลับสบายหรือไม่เจ้าคะ มู่อิงซียกมือขึ้นบีบจมูกนาง เด็กเจ้าเล่ห์ เสี่ยวหานแลบลิ้นใส่ พี่สาว ยาและโจ๊กเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ มู่อิงซีมองไปทางท่านผู้เฒ่าอย่างขอความช่วยเหลือ ท่านผู้เฒ่าหมี รบกวนท่านช่วยนำยาและโจ๊กไปส่งให้เขาได้หรือไม่ เมื่อคืนฝนตกหนัก สมุนไพรที่ตากไว้แม้จะไม่โดนฝน แต่หากอยู่ในสภาพเปียกชื้นแบบนี้ จะเก็บรักษาไว้ได้ไม่ดีนัก ข้าจะเอาพวกมันไปผิงไฟแล้วนำไปเก็บก่อน ได้ได้ แค่เกรงว่าเจ้าเด็กแซ่โม่นั่นคงไม่อยากเห็นคนแก่เช่นข้า ท่านผู้เฒ่าบอกพลางหัวเราะเห่อเห่อก่อนจะลุกขึ้น นำเอายาและโจ๊กบนเตาที่เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วยกไปให้โม่จิงอี้ เสี่ยวหานเกาศีรษะเล็กน้อย เอียงศีรษะมองมู่อิงซีด้วยความไม่เข้าใจ จากนั้นก็มองไปทางท่านผู้เฒ่าอีกครั้ง เหตุใดจึงกลายเป็นว่าความตั้งใจทำดีของนางกลายเป็นเรื่องร้ายแทน ก่อนหน้านั้นแม้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่ชายโม่และพี่สาวมู่จะดูตึงเครียดเล็กน้อย แต่อย่างน้อยพี่สาวก็ยอมไปส่งยาส่งโจ๊กให้เขา ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งคืน เหตุใดพี่สาวจึงให้ท่านปู่จัดการแทนอีกแล้ว เมื่อโม่จิงอี้มองเห็นท่านผู้เฒ่าเดินเข้ามาในห้อง ชั่วขณะนั้นสีหน้าก็หม่นลงวูบหนึ่ง หนุ่มน้อย เจ้ายั่วโมโหสาวน้อยมู่อีกแล้วหรือ หลังท่านผู้เฒ่าวางยาและโจ๊กลง ก็ส่ายหน้าอย่างไม่เห็นด้วย ค่ะ โม่จิงอี้รู้สึกจนปัญญา เพราะนางเขินอายจึงไม่กล้าเผชิญหน้าเขา นี่กลับกลายเป็นความผิดของเขา ตกกลางคืน เสี่ยวหานยังคงลงกลอนล็อกประตูตั้งแต่หัวค่ำ มู่อิงซีไม่มีทางเลือกอื่น ทำได้แค่ผลักประตูห้องไม้ไผ่ ซึ่งมีโม่จิงอี้อยู่ออก หนึ่งวันกับอากาศที่โปร่งใสผ่านไป พื้นดินแห้งไปเล็กน้อย แต่ยังคงมีบางส่วนที่ยังมีดินโคลนอยู่ เธอยืนอยู่ข้างประตู คิดทบทวนถึงความเป็นไปได้ ที่จะปูเครื่องนอนกับพื้น หากจะนอนร่วมเตียงกับเขาอีกครั้ง จำเป็นต้องรวบรวมความกล้า ยากจะรับปากว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเธอจะไม่โผล่เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของเขาอีกครั้ง ตั้งแต่ที่นางเดินผ่านประตูเข้ามา สายตาโม่จิงอี้ก็ตกอยู่ที่ตัวนาง มือทั้งสองข้างสอดไว้ที่ท้ายทอยต่างหมอน นอนอยู่เช่นนั้น เพลิดเพลินกับการมองดูนาง ที่กำลังมีท่าทางสับสน ยังไม่ทันที่นางจะคิดหาเหตุผลได้ เขาก็หมดความอดทนก่อน ถอนหายใจออกมาอย่างจนปัญญาแล้วกล่าว ท่านผู้เฒ่าหมีบอกแล้ว ว่าช่วงนี้ฝนตกฟ้าคะนอง ฝนอาจตกหนักได้ทุกเวลา หากเจ้าไม่อยากเปียกฝนกลางดึก ก็อย่าลังเลอีกเลย ทุกครั้งการกระทำของนางทำให้เขารู้สึกสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา แต่จากการพูดคุยกันมาในหลายวันมานี้ เขาคิดจากนิสัยที่ชอบเล่นแง่ของนาง ก็ยิ่งไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ของพวกเขาจากความว่างเปล่าได้ อีกทั้งเขาเองก็มีความรู้สึกคุ้นเคยที่แปลกประหลาดต่อนาง เขาจึงตัดสินใจยอมเชื่อว่าความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาระหว่างเขากับนางนั้นเป็นเรื่องจริง มานี่ ข้าอยู่ในสภาพเช่นนี้ ยังจะบังคับให้เจ้าทำอะไรได้อีก มากที่สุดก็เป็นได้แค่เตาผิงให้เจ้า หากไม่กล่าวถึงเตาผิงก็คงดี เพราะแค่กล่าวถึงก็ทำให้นางอึดอัดใจขึ้นมา ข้าจะนอนแล้ว เจ้าชอบที่จะยืนอยู่ตรงนั้นทั้งคืนก็ตามใจ โมจิงอี้ไม่รู้จะทำอย่างไรกับนาง ทำได้เพียงปล่อยนางไป เขาหลับตาลง แกล้งทำเป็นไม่เห็น ไม่รู้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ไม่นานเตียงไม้ไผ่ก็ขยับเล็กน้อย รู้สึกได้ว่านางค่อยๆก้าวข้ามตัวเขาไป มุมปากเขายกขึ้นเล็กน้อย ท้ายที่สุดนางก็ยอมประนีประนอม ก็จริง มิเช่นนั้นความจริงก็คือนางไม่มีที่ให้นอน มู่อิงซีเหลือบมองเขา รู้ได้โดยสัญชาตญาณว่าเขายังไม่หลับ เธอเหลือบมองไปทางมุมเตียง เอนหลังพิงพนักแล้วหลับไป รักษาระยะห่างจากเขาค่อนข้างมาก ไม่คิดว่าเธอเพิ่งจะหลับตาลง มือเขาก็พาดมาที่เอวเธอ ดึงตัวเธอทั้งตัวไปทางที่เขานอนอยู่ โดยที่มือของเขาซึ่งกอดรอบเอวเธอนั้น ไม่มีท่าทีที่จะปล่อยมือออก ได้ยินเสียงพึมพำบอก เพราะเกรงว่าตกดึกเจ้าจะหนาว แล้วโผล่เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดข้าอีก ถึงตอนนั้นหากมือขาไม่ทันระวัง แล้วจะพลาดพลั้งมาโดนแผลที่ขาของข้าอีก เช่นนั้นมีสู้หาท่าที่คุ้นชินให้กับเจ้าเสียตอนนี้เลย เขาเอ่ยอย่างเชื่องช้า รับรู้ว่านางกำลังขัดขืนจึงเอ่ยปากเตือน อย่าขยับ อย่าลืมสิว่าร่างกายข้ามีแผลอยู่ ที่แท้ท่านก็รู้ด้วยว่าบนร่างกายตนเองมีแผล มู่อิงซีกรอกตาใส่เขาด้วยความเหนื่อยหน่าย เพราะกังวลว่าจะพลั้งเผลอไปโดนแผลของเขาเข้า แม้ถูกเขากักขังไว้ในอ้อมกอด ก็ยังไม่กล้าที่จะขยับจริงจัง ซีเอ๋อ เขานิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ เรียกนางด้วยน้ำเสียงจริงจัง ที่ได้ยินไม่บ่อยนักในหลายวันมานี้ นี่ทำให้มู่อิงซีถึงกับนิ่งชะงักไป ซีเอ๋อ ข้าคิดว่าพวกเราจำเป็นต้องพูดจาดีๆกันสักหน่อย เขาเอียงหน้าไปมองนางด้วยท่าทีจริงจัง ได้สิ ท่านอยากพูดอะไร เธอจ้องมองเขานิ่ง ครู่ใหญ่ผ่านไปจึงพยักหน้า เธอเองก็รู้สึกเช่นกัน ว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกันดีๆ เพื่อแก้ไขปมในใจ เขาดึงมือที่พาดอยู่บนเอวเธอกลับไป เห็นเขายกมือขึ้นประสานหนุนรองท้ายทอย เงียบอยู่นาน จนเธอคิดว่าเมื่อครู่ที่ได้ยินเขาพูดว่าต้องการจะคุย อาจเป็นเพียงแค่การเข้าใจผิด เธอคิดถึงความเป็นไปได้ที่แย่ที่สุด แล้วลองเอ่ยถามอย่างเชิง โม่จิงอี้ หรือว่าความสัมพันธ์ของเราทำให้ท่านรู้สึกว่าถูกผูกมัด ทำให้ท่านลำบากใจ ที่จริงคำถามนี้ทำให้เธอรู้สึกลำบากใจมานาน เธอเอาเรื่องอดีตที่ผ่านมาใส่ตัวเขา แต่ตอนนี้เขากลับลืมไปหมดทุกอย่าง เป็นเพราะความผิดพลาดของพวกเขา จึงจับพลัดจับผลูมาอยู่ด้วยกัน เธอคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกว่าเหตุใดเขาจึงชอบคนอย่างเธอ ตอนนี้หากให้โอกาสเขาเลือกอีกครั้ง เขาจะเลือกทิ้งเธอไปหรือไม่ เขาหันกลับมามองเพราะคำพูดนาง มองเห็นความกังวลเล็กน้อยในดวงตาคู่นั้น คาดเดาได้ถึงความคิดนางจึงยิ้มเล็กน้อย ยื่นมือไปลูบศีรษะนาง เด็กโง่ เจ้าคิดอะไรอยู่ ถ้าหาก ไม่มีคำว่าถ้าหาก เราผ่านเหตุการณ์เกือบเป็นเกือบตายมาด้วยกัน เพียงเพราะข้าจำเรื่องราวก่อนหน้านี้ไม่ได้ชั่วคราว ก็ตัดสินชีวิตเราทั้งหมดแล้วหรือ ซีเอ๋อ ข้าเพิ่งฟื้นขึ้นมาได้ไม่กี่วัน ข้าหลอกเจ้าไม่ได้ บางความรู้สึกของข้าที่มีต่อเจ้าอาจยังไม่เท่าเมื่อก่อน กระทั่งคำว่าชอบที่แท้จริงยังไม่ถือว่าใช่ แต่ข้ารู้ดีและมั่นใจว่ารอยยิ้มของเจ้ามีผลกระทบต่อข้า เธอมองเขาอย่างเลื่อนลอย ที่แท้เขาไม่ได้คิดจะทิ้งเธอ ใจที่คิดไปเองเมื่อครู่ตอนนี้จึงถูกคลายออก ซีเอ๋อ ทุกวันที่ข้าตื่นขึ้นมาเจอหน้ากับผู้ที่สามารถมองข้าออกได้ทุกอย่าง แต่ตัวข้าเองกลับกลายเป็นปริศนาของเจ้า สิ่งนี้ทำให้ข้ารู้สึกสับสน ความทรงจำที่ผ่านมาสำหรับข้ามีเพียงความว่างเปล่า ข้านึกไม่ออกว่าในอดีตข้าปฏิบัติต่อเจ้าเช่นไร บางทีการแสดงออกตอนนี้อาจทำให้เจ้าผิดหวัง เสียใจ ถึงขั้นยั่วยุให้เจ้าโมโห แต่เจ้าเป็นภรรยาข้า เจ้าสามารถขอให้ข้าทำอะไรก็ได้ ขอให้ข้าปฏิบัติต่อเจ้าเฉกเช่นเมื่อก่อน แต่ไม่ใช่หลบหน้าข้า สีเอ๋อ ข้าอยากบังคับตัวเองให้จดจำเรื่องราวที่ผ่านมาได้ มิใช่เพื่อสิ่งใด เป็นเพราะแค่อยากอ่านใจเจ้าออก เจ้าเข้าใจหรือไม่ น้ำเสียงของเขามีความเหงาหงอยอย่างบอกไม่ถูก ท้ายสุดก็ค่อยๆหันหน้ามาจ้องมองนาง รู้สึกทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย มู่อิงซีคิดไตร่ตรองอย่างจริงจัง จากนั้นก็ดันตัวขึ้นมาครึ่งหนึ่ง มือทั้งสองข้างค้ำที่ปลายคาง มองเขาอย่างประเมิน มีรอยยิ้มประดับอยู่ที่มุมปาก กล่าวอย่างเห็นด้วย ไม่เลว ข้านึกว่านิสัยหยิ่งทะนงของท่านจะฝังลึกเข้าไปในกระดูกเสียแล้ว ไม่ว่าจะก่อนหน้านี้หรือหลังการสูญเสียความทรงจำก็ไม่มีทางเปลี่ยนได้ ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่เช่นนั้น ที่แท้ท่านเองก็เป็นผู้ที่สามารถใช้คำพูดแสดงความรู้สึกได้เช่นกัน ข้าเมื่อก่อนแย่ขนาดนั้นเชียวหรือ หยิ่งทะนง หลงตัวเอง ชอบคิดเองเออเอง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็เก็บไว้เพียงคนเดียว อยากทำอะไรแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยพูดออกมา แต่ลงมือทำเลยทันที ทำให้คนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยต้องคอยเป็นกังวล แม้ในตอนแรกเริ่มล้วนเป็นไปได้ดีทั้งหมด แต่สุดท้ายมักจะทำให้คนใกล้ชิดห่วงใยจนอยากจะบ้า เธออธิบายข้อเสียของเขาอย่างละเอียด ยิ่งพูดก็มองเห็นว่าใบหน้าเขายิ่งหมองลง ข้าที่แย่ขนาดนี้ มีตรงไหนที่สมควรให้เจ้าชอบพลอ โม่จิ่งอี้รับไม่ได้กับตนเองในอดีตที่นางกล่าวถึง เขาสงสัยว่านางต้องทนทุกข์ทรมานกับตนเองมากเพียงใด และเพราะเหตุใดนางถึงชอบคนเช่นตัวเขาในอดีต อืม คำถามนี้ข้าเองก็ถามตนเองอยู่หลายครั้ง ให้ข้าคิดก่อน เธอยิ้มพลางเลิกคิ้วขึ้น ลูบปลายคางทำท่าครุ่นคิดอย่างหนัก
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ